ช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นช่วงกลางคืนช่วงไหนเป็นช่วงที่มีเชื้อโรคเยอะที่สุดการแปรงฟันคุณเป็นแบบไหนหนึ่งแปรงฟันแบบมีเสียงสองแปรงฟันแบบไม่มีเสียงคุณคิดว่าแบบไหนครับระหว่างที่แปรงฟันเคยมีเลือดออกไหมเชื้อโรคสะสมไปเซาะตามไรฟัน
อาจารย์คะแปรงฟันทุกวันแต่ทำไมฟันยังผุอยู่เลยอะคะ
ครับ คำถามดีมากแปรงฟันทุกวันแต่ฟันผุนั่นแสดงว่าคุณแปรงฟันผิดถ้าคุณแปรงฟันผุคุณจะไม่ผุครับผมไม่เคยฟันผุนะแต่หลังนั้นแล้วผมไม่ผุอีกเลยและไม่พอครับมีนี่นี่คือใครไหมนี่คือนายกญี่ปุ่นรณรงค์บอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนจะไม่มีฟันผุทุกคนจะไม่เป็นโรคเหงือกต่อไปเพราะโรคเหงือกเป็นโรคสำคัญมากผมก็เลยมาเจาะเรื่องอะไรฮะนี่คือคุณหมอฟันเขียนหนังสือด้วยแล้ววิจัยด้วยชื่อคุณหมอเทรุยาม่ายูโกะบอกว่าฟันเป็นต้นตอของการเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคมะเร็งเป็นเกี่ยวเรื่องเบาหวานโรคปอดเลือดกระดูกแล้วก็เกี่ยวเรื่องโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆเกี่ยวข้องจากเชื้อโรคเข้าทางเหงือกถึงขนาดนายกญี่ปุ่นรณรงค์ว่าต่อไปคนญี่ปุ่นจะไม่เป็นโรคเหงือกจะไม่เป็นโรคฟันต่อไปก็รณรงค์ว่าเราจะต้องไปตรวจเหงือกครับก่อนอื่นผมตั้งคำถามก่อนดีกว่านี่คือคลิปอะไรครับ
ฟันเหรอคะ
นี่คือฟันรู้ไหมว่าฟันเนี่ยถ้าเราเป็นโรคฟันผุอย่างเดียวไม่พอนะที่สำคัญก็คือโรคเหงือกถ้าคุณไม่แปรงฟันหรือแปรงฟันผิดเมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมตรงเนี้ยพวกพลาคหรือเชื้อโรคเนี่ยมันจะเริ่มซ้อเข้าไปในระหว่างเหงือกกับระหว่างฟันพอปล่อยไปเรื่อยๆรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่แปรงฟันเลยมันจะเริ่มเป็นตัวเชื้อโรคสะสมไปซ้อตามไรฟันแล้วมันจะกลายเป็นเศษอาหารนุ่มๆแล้วถ้าเราปล่อยไว้โดยเราล้างฟันไม่ถูกจะเกิดปัญหากลายเป็นหินปูนแล้วนี่เห็นไหมเป็นรูปอะไรนี่คือรูปเหงือกกำลังเปิดและเชื้อโรคจะเข้าไปตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในที่สุดฟันก็จะหลุดไปเองด้วยไม่ใช่เป็นโรคฟันผุอย่างเดียวนะเป็นโรคเหงือกและเป็นโรคติดต่อหลายเรื่องเข้าอย่างนี้ครับเป็นเรื่องร้ายแรงมากๆสำหรับประเทศญี่ปุ่นแล้วคนยังไม่รู้อีกเยอะเลยครับนี่ฮะในที่สุดฟันจะหลุดออกมาอย่างนี้เลยเหงือกเปิดแล้วฟันก็จะหลุดออกมาไม่ใช่เป็นโรคฟันผุอย่างเดียวแล้วเป็นโรคเหงือกแล้วด้วยนี่คือภาพของเชื้อโรคเนี่ยจะเข้าจากฟันและกระจายไปถึงสมองไปถึงหัวใจไปถึงร่างกายมันเป็นต้นตอของการเป็นโรคเลยรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยสนใจว่าถ้าประชาชนเป็นโรครัฐบาลต้องจ่ายเงินค่ารักษาค่าประกันอีกเยอะแยะมากมายเลยต้องสอนป้องกันไม่ให้ทุกคนเป็นโรคผมก็เลยมาเล่าให้กับคุณฟังรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยมีใบสอบถามว่าประชาชนญี่ปุ่นเนี่ยขัดหินปูนประมาณไหนถ้าไม่ขัดเกินหนึ่งปีถือว่าอันตรายแล้วต่อไปเนี่ยต้องมีการขัดหินปูนปีละหนึ่งครั้งแล้วอย่างคุณนี่ประมาณไหนฮะ
ของหนูเหรอคะของหนูก็ปีละสองครั้งแต่ว่าญาติพี่น้องหนูอาจจะไม่เคยทำเลยมั้งคะ
อืม เออเป็นไปได้เลยเราไม่รู้กันเนอะผมก็เหมือนกันสมัยก่อนนี่เป็นโรคเยอะเลยแล้วบอกว่าระหว่างที่แปรงฟันเคยมีเลือดออกไหม
เคยค่ะ
ไอการเลือดออกเนี่ยคือการเริ่มต้นของการเป็นโรคเหงือกแล้วสมัยก่อนผมก็เป็นแต่ตอนนี้ไม่เป็นเลยแข็งแรง
อืม อื ม
ต่อนะว่าคุณจะต้องเลือกแปรงแบบไหน
อืม
เคยรู้ไหมว่าเลือกแปรงแบบไหนแข็งหรือนุ่มหรือปานกลางหรือวิธีการแปรงเนี่ยต้องแปรงแบบไหนถ้ารู้คุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยก่อนอื่นผมพูดก่อนว่าการที่เป็นโรคฟันเนี่ยผมเตรียมข้อมูลบอกว่ามีการเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจสองเท่าจากการเป็นโรคเหงือกมีการเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งตับอ่อนถึง สองจุดสาม เท่าเลยมีการเสี่ยงเป็นโรคสมองตันเนี่ย สองจุดแปด เท่าและปีนึงจะมีคนพิการปีละ สองแสนห้าหมื่น คนอะไรปรากฏว่าใบสอบถามแม้แต่คนญี่ปุ่นยังมีการไปขัดหินปูนออกแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนึงไปขัดครั้งนึงแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ต่อไปรัฐบาลบอกว่าจะต้องไปทุกปีทุกคนให้ได้ต่อจากนี้ไปจะมีคำถามนะแล้วลองตอบดูว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคเหงือกโรคฟันขนาดไหนพร้อมไหมครับและเพื่อนๆที่บ้านก็ฟังพร้อมกันเลยครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
โอเคคำถามที่หนึ่งการแปรงฟันคุณเป็นแบบไหนหนึ่งแปรงฟันแบบมีเสียงสองแปรงฟันแบบไม่มีเสียงคุณคิดว่าแบบไหนครับ
คิดว่าไม่มีเสียง
แต่ลืมบอกไปว่าทุกคนแปรงฟันคงคิดว่าตัวเองไม่มีเสียงครับแต่คนส่วนใหญ่แปรงฟันแบบมีเสียงเพราะอะไรครับเพราะทุกคนจะแปรงแบบนี้ครับ ยิ่งแรงยิ่งดีถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วผิดครับ
อืม
การแปรงที่ดีคือการเอาแปรงเนี่ยจิ้มเข้าไประหว่างเหงือกระหว่างฟันแล้วขยับทีละซี่เบาๆอย่างเงี้ยนิดๆอย่างนี้นะครับถึงเรียกว่าแปรงฟันถ้าเราทำแรงๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะแปรงได้แค่ฟันแต่ไม่ได้แปรงที่เหงือกดังนั้นมีคำพูดใหม่ก็คือการแปรงเหงือกและฟันจะดีขนาดไหนถ้าเราไม่มีฟันผุตลอดชีวิตจะดีขนาดไหนต้องรู้วิธีการแปรงให้ถูกต้องเห็นไหมครับที่สองเลือกแปรงคุณเลือกแปรงแบบไหนหนึ่งแปรงสีฟันที่เป็นแปรงนุ่มๆสองความแข็งของแปรงปานกลางสามความแข็งของแปรงแข็งหน่อยสามอย่างแบบไหนครับ
เอาแบบนุ่มๆมั้งคะ
โอ้ถูกต้องครับจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่คิดว่าแปรงปานกลางแต่ว่านุ่มมันจะดีกว่าเพราะอะไรถ้าแบบแข็งเนี่ยมันจะทำร้ายเหงือกเหงือกจะเสียเหงือกจะพังเหงือกจะร่นสองก็คือปานกลางเนี่ยมันก็ทำให้โอกาสเสียได้เช่นกันแปรงยิ่งนุ่มได้เนี่ยยิ่งเข้าไปในเหงือกได้ดีก็แปรงเหงือกได้ดีกว่าคำตอบคือใช้แปรงที่นุ่ม
เย
เอ้
้
ถามต่อแปรงฟันตอนไหนสำคัญที่สุดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ
ก่อนนอน
โอ้เยี่ยมเลยครับเย่
อืม
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่ได้แปรงทั้งวันมั้งคะแล้วบดอาหารมาทั้งวันมันก็รู้สึกว่ามันคงตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคคำตอบคือก่อนนอนเราต้องแปรงอย่างเต็มที่แล้วการแปรงต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราแปรงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนอนนานเลยพอในช่วงที่นอนเนี่ยเราจะไม่ผลิตน้ำลายออกมาน้ำลายคือการฆ่าเชื้อแล้วถ้าเรานอนหลับนานๆเนี่ยถ้าเราแปรงไม่สะอาดมันก็จะทำให้ฟันผุแล้วก็หมักหมมเป็นโรคเหงือกโรคอะไรเชื้อโรคกระจายทั่วร่างกายกลางคืนต้องแปรงฟันให้ละเอียดมากๆเลยถามใหม่ช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นช่วงกลางคืนช่วงไหนเป็นช่วงที่มีเชื้อโรคเยอะที่สุดหนึ่งตอนเช้าสองหลังอาหารสามตอนเย็นสี่ตอนกลางคืนตอนไหนครับ
ตอนกลางคืนค่ะ
คำตอบคือตอนเช้าตื่นนอน
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้แปรงฟันไม่ได้กินข้าวก็จริงนะเราแปรงฟันตอนคืนเรียบร้อยแล้วตื่นมาฉันฟันยังสะอาดอยู่ไม่ใช่ช่วงที่นอนอยู่เนี่ยน้ำลายไม่ผลิตปากอยู่เฉยๆพอตื่นมาเชื้อโรคมันสร้างเพื่อนมันกระจายมาแล้วตอนเช้าตื่นมาถ้าคุณอยากอายุยืนไม่อยากป่วยตื่นเช้ามาต้องแปรงฟันก่อนกินข้าวเสมอ
อืม
แล้วแปรงฟันก่อนกินน้ำยิ่งดีเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ในปากเราแล้วสะสมต้องแปรงก่อนกินข้าวก่อนกินน้ำนะครับคำถามต่อไปสำคัญมากไหมขัดฟันใช้เมื่อไหร่หนึ่งขัดทุกวันสองใช้วันเว้นวันสามใช้พอสมควร
ใช้พอสมควรค่ะ
บางคนบอกใช้เยอะไปไม่ดีเดี๋ยวฟันเสียคำตอบคืออะไรไหมต้องใช้ทุกวันเพราะคุณหมอได้ตรวจมาแล้วนะการแปรงฟันเฉยๆจะรักษาความสะอาดได้แค่เท่าไหร่ไหม
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแสดงว่าส่วนใหญ่แปรงแล้วมันมีเศษเหลืออยู่เมื่อมีเศษเหลือเท่ากับว่ามีฟันผุเกิดขึ้นแน่นอนถึงบอกเพราะฉะนั้นถ้าใช้ไหมขัดฟันได้ยิ่งดีก็คือวันหนึ่งโดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ยใช้ไหมขัดฟันผมใช้ไหมขัดฟันทุกคืนจนผมไม่มีฟันผุต่อไปแล้วมาดูนี่ครับนี่คืออะไรเห็นไหมคืออะไร
อืม อืม เลือดเหรอคะ
เออถูกต้องไม่ใช่มันคืออะไรไหมก่อนที่จะไปขัดหินปูนให้เราไปแปรงฟันก่อนแล้วเราเอาไอ้สีเนี่ยหมอเขาจะทาให้เราแล้วจะดูว่าเราแปรงแล้วมีเศษอาหารเหลืออยู่ขนาดไหนปรากฏว่านี่ครับไอ้สีแดงๆพวกนี้มันคือเศษอาหารเหลือตรงซอกฟันตรงนี้บนเนื้อฟันเนี่ยยังมีการแปรงเหลือทั้งที่เราแปรงดีแล้วนะการรักษาฟันเป็นต้นตอของโรคอะไรครับ
โรคร้ายต่าง
ถูกต้องแล้วถ้าเราไม่ป้องกันเกิดอะไรขึ้นนะเรากินอาหารดีๆกินอาหารที่มีประโยชน์แต่ที่ไหนได้เชื้อโรคเข้าทางเหงือกเข้าทางฟันแล้วเราจะสะเพร่าแล้วเราจะวู่วามกับฟันได้ยังไงครับนี่มีงานหนึ่งและนี่ก็คือหินปูนที่คุณแปรงไม่ถึงที่อเมริกาเขามีคำพูดคำคมนี้เลยนะว่าอะไร
ๆ Floss or die
floss or die หมายถึงอะไรถ้าคุณไม่ใช้ไหมขัดฟันคุณจะเลือกความตายคุณจะเลือกอันไหนถึงขนาดนี้เลยนะเพราะนั้นไอ้โรคเหงือกเนี่ยเป็นต้นตอของการเป็นโรคร้ายแรงโรคร้ายแรงก็แล้วเสียเงิน floss or die เลยขนาดนี้เลยนะคมๆเลยนะผมแปลกใจมากบางคนการดัดฟันแบบรู้แบบเท่รู้ไหมว่าต้นตอของการทำให้ฟันเกฟันเบี้ยวคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรคะ
คือการมีหินปูนถ้ามีหินปูนฟันมันจะเกไปเกมาหินปูนมันทำให้เหงือกร่นเมื่อเหงือกร่นฟันก็เกฟันก็เบี้ยวแล้วคุณดัดฟันไปเสียเงินเปล่าเลยด้วย
อืม อื
ยังไม่จบนะครับเรื่องฟันเนี่ยยังพูดมาประมาณครึ่งหนึ่งถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะฝากแชร์ด้วยครับสรุปนะครับว่าการแปรงฟันที่ดีคุณต้องเปลี่ยนสามอย่างหลังจากที่มีการวิจัยมาแล้วนะถ้ามีการแก้ไขสามอย่างนี้ได้นะจะไม่ฟันผุอีกต่อไปเลยถึงขนาดนั้นเลยแล้วดีขนาดไหนอ่ะขอสรุปอีกทีคืออะไรไหมหนึ่ง
ใช้แปรงแบบนิ่มเหรอคะ
ใช้แปรงแบบนิ่มสอง
ใช้ไหมขัดฟัน
ใช้แปรงฟันเยี่ยมมากสาม
แปรงทีละซี่ค่ะ
การแปรงคือแปรงทีละซี่เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าถ้าผมถามเพื่อนๆคุณตอบได้ไหมถ้าตอบไม่ได้ก็จะลืมนะจำไว้แล้วแชร์กับเพื่อนๆคุณจะไม่เป็นฟันผุและไม่เป็นโรคเหงือกแล้วเราจะแข็งแรงมีโอกาสเป็นโรคร้ายได้น้อยมากเลยแชร์ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆยังมีเรื่องราวเจ๋งๆที่เพื่อนๆยังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายถ้าเพื่อนๆ add มาที่ตรงนี้เพื่อนๆในครั้งหน้าเวลาผมจะมีคลิปอะไรดีๆเจ๋งๆที่เราไม่เคยรู้มันเป็นสำคัญต่อชีวิตเรามากเลยคุณ add มาคุณจะได้คลิปดีๆเพราะเวลาเรามีเรื่องราวดีๆคลิปดีๆเนี่ยมันจะเตือนไปหาเพื่อนๆนะครับให้ add เข้ามาแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วก็เขียนคอมเมนต์แล้วก็ถูกใจแล้วก็แชร์เยอะต่อไปถ้ามีวิดีโอลงมาเมื่อไหร่มันจะมีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆอย่าพลาดเพราะข้อมูลพวกนี้หายากไม่ค่อยเจอกันนะครับก็นะครับฝากแชร์ด้วยครับเป็นประโยชน์ต่อชีวิตและทรัพย์สินของเพื่อนนะครับแล้วเจอกันครับ